สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไปและได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วง Pick a Card ในหัวข้อสถานการณ์การเงินของคุณในอีก สาม เดือนจะเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งจิต อธิษฐานให้ดีแล้วเลือกมาหนึ่งใบ ระหว่าง หนึ่ง ทางซ้ายนะคะ หรือหินรูปนางฟ้า Rose Quartz นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองอยู่ตรงกลางนะคะ หรือผู้ที่เลือก ขวดที่มีหินสีเขียวอยู่ข้างในนะ และ สามนะคะ จะอยู่ทางขวาสุดหรือผู้ที่เลือกหิน ลาบราดอไรต์อันนี้นี่เองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สถานการณ์การเงินของคุณในแต่ละหมายเลขจะเป็นอย่างไร พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม เรามาเริ่มกันที่ผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะว่าสถานการณ์การเงินของคุณอีกสามเดือนนี้ นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ เรามาดูกันว่าจะได้เป็นไพ่อะไรเนาะ แล้วไพ่จะบอกอะไรคุณกันบ้างนะคะ ใบแรกเป็น Page of Wands นะคะ คือคุณจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเยอะๆนะคะ คุณได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้เริ่มสร้างกิจการลงทุนกิจการต่างๆ เยอะมากขึ้นนั่นเองนะ เท่ากับว่าเงินของคุณจะมาเรื่อยๆ เก็บได้ดีเรื่อยๆนะคะ แต่ถามว่าเก็บได้อยู่ไหม เหมือนมาเรื่อยแล้วคุณก็เอาออกไปใช้เรื่อยๆด้วยเหมือนกัน เพราะว่าคุณอยากรู้อยากลองอยากทำหลายๆอย่างนะคะ มันก็เลยทำให้การเงินของคุณเก็บไม่อยู่นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ในเดือนแรกนะคะ สถานการณ์การเงินของคุณ จะเป็นอย่างไร เพราะภาพรวมของคุณเนี่ยเป็นคนที่เงินเข้ามาแน่นอนเยอะมากๆนะคะ Page of Wands มาเรื่อยๆ แต่เก็บไม่อยู่นะ เรามาดูซิสถานการณ์การเงินของคุณในเดือนแรก นับจากตอนนี้ไปจะเป็นอย่างไร ขอใบหนึ่ง ผู้ที่เราไปที่หนึ่ง ว้าว นะ สถานการณ์การเงินคุณดีจริงๆนะคะ เป็น Five of Swords นะ ห้าดาบนะคะ คือมีเงินเยอะ มีเงินดีนะคะ หาเงินได้จากความสามารถของคุณและความเด่นดังของคุณเอง แต่ว่าเมื่อคุณได้เงินมาเยอะ คุณก็จะเอาออกไปใช้เยอะ เพราะว่าคุณจะต้องเอามาแต่งตัวภาพลักษณ์หลายๆอย่าง ด้วยตัวของคุณเอง เยอะมากๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณแบบรู้สึกดูดี ต้องตามเทรนตามอะไรอย่างนี้นะ เงินของคุณเลยหายไปนะคะ ต้องระวัง เพราะว่าคุณจะใช้ของแพงด้วย คุณจะไม่ได้ใช้ของถูกนะ และใบต่อมาในเดือนที่สองนะคะ ของผู้ที่เลือกใบที่หนึ่ง เอาใหม่ ต่อมาอย่างนี้ดีกว่า แล้วสถานการณ์การเงินอย่างนี้เนี่ย ถ้าคุณบริโภคให้ดี เลือกให้ดีนะคะ ได้มาแล้วขยันเก็บออมให้ดี ไม่เอาไปซื้อใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสถานการณ์การเงินในเดือนที่หนึ่งของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้ สามดาบ อ่า ก็ยังมีเรื่องที่คุณหงุดหงิดใจนะคะเมื่อคุณไม่ได้ใช้เนาะ คุณก็จะยังมีเรื่องให้แบบอยากออกไปใช้อีกอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยากจะใช้และสมเหตุสมผลคุณก็ใช้ไปนะคะ แต่ถามว่าถ้าคุณอยากจะเก็บจริงๆ คุณจะได้ตรงใจไหม ก็บอกได้ว่าตรงใจแต่จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดใจนิดหน่อยนะ ต่อมานะคะในเดือนที่สองสถานการณ์ของคุณ ในเรื่องการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ไง ถ้าคุณใช้แบบไม่ระมัดระวังนะคะ เป็นห้าถ้วยมาเลยนะ ใบเดือนแรกเป็นห้าดาบ ใบที่สองเป็นห้าถ้วยนะคะ ก็คือคุณจะรู้สึกเศร้าเสียใจเสียดายเงินนะคะ ในเดือนที่สองจะไม่ค่อยมีการเงินติดขัดนะ ขอให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเอาไปใช้จ่ายในสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็น แล้วคุณก็เลยรู้สึกเสียดายเงินอยากจะเอากลับมา แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็แค่เป็นส่วนเดียวนะคะ ระวังการลงทุนที่ขาดทุนด้วยนะ มันก็ยังมีเงินบางส่วนที่คุณยังมีไว้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จงกลับมาตั้งใจนะคะ หาเงินใหม่ แก้ไขใหม่ ปรับปรุงใหม่เนาะ จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น และเริ่มมีเก็บเอาไว้ในเดือนที่สองนั่นเองนะ แสงไฟสะท้อนอะเดี๋ยวนะทำอย่างไรดี ให้ไม่สะท้อน โอเค ปรับแล้วอ่ะ และถ้าคำแนะนำนะคะไพ่จะแนะนำคุณอย่างไรในเรื่องการเงินนะคะ ถ้าคุณแบบหันกลับมาสู้นะคะ รู้สึกไม่เสียดายเนาะ แล้วการเงินของคุณนะคำแนะนำไพ่จะว่ายังไงเก้าดาบเอ้ยขอโทษค่ะเก้าไม้เท้านะ Nine of Wands นะคะ Nine of Wands อ่ะก็จะยังมีความรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจเสียดายอยู่ภาระหนี้สินก็ยังมีอยู่นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรคุณจะยังรู้สึกเสียใจยังรู้สึกเจ็บตัวก็ยังเสียดายอยู่เนาะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนที่สามนะของคุณนะคะ สถานการณ์การเงินจะเป็นอย่างไร The Moon ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ เป็น The Moon เนาะมันก็จะมีเรื่องราวอะไรที่ปกปิดปิดบังนะคะ การเงินของคุณให้ระมัดระวังการถูกหลอกนะ ถ้าคุณคิดที่จะเอาเงินของคุณไปลงทุนอะไรก็ตาม ไม่แนะนำนะคะ เพราะเดี๋ยวคุณจะถูกหลอกถูกโกงได้นะ ดังนั้นแล้วขอให้หาข้อมูลให้ดีๆนะคะ เรามาดูซิว่าไพ่จะแนะนำคุณว่าอย่างไร การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ บอกไว้ก่อนนะ การเงินไม่ค่อยดีนะคะอ่ะไพ่แนะนำว่า Wheel of Fortune นะคะ อย่าโลภนะ อย่าโลภนะคะ ทุกๆอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาไปในทางที่ดีนะ คุณก็จะต้องหาข้อมูลความรู้ให้ดีนะคะ มีเป็นวัฏจักรเนาะ อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะหนังเดือนแรกเนี่ยที่บอกว่าคุณห้ามเอาแต่ใจตัวเองนะ แล้วเงินของคุณถึงจะดีนะคะ แต่ก็เดือนที่สองเนี่ยคุณจะรู้สึกเสียดายเสียใจและถ้าคำแนะนำคือให้ทำทีละอย่างทำทีละจุดนะคะทำแต่พอดีด้วยนะ คุณจะได้ไม่รู้สึกเจ็บตัวนะ เดือนที่สองนะคะ มีส่วนที่เหลือก็ใช้ให้ดีให้ระมัดระวังนะคะ เดือนที่สามเนี่ยการเงินของคุณเป็นเดอะมูนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะไม่ดีมากๆ ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้หน่อยนะ เพราะว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ที่จะถูกหลอกเงินของคุณจะมีอะไรที่ หมกเม็ดได้รับไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้รอบคอบให้ดีเป็น Wheel of Fortune มา ช่วยเหลือนะคะ แล้วคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงในเรื่องอะไรไหนขอดูเพิ่มอีกใบหนึ่งในคำแนะนำ Queen of Swords นะคะ ความเด็ดขาดชัดเจนนะ ลงมือทำอย่างจริงจังเข้าไปลุยเข้าไปควบคุม แล้วเงินของคุณถึงจะอยู่ ในเดือนที่สามนะคะ อย่ายอมให้ใครมาเอาสิทธิ์ของคุณไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วไพ่นะคะอยากจะแนะนำอะไร ผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งในเรื่องสถานการณ์การเงินอีกสามเดือนด้วย นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ Angel of Abundance จะแนะนำอะไรนะคะ ใบแรกคือ Conscious Consumer นะคะ เลือกบริโภคให้ดีนะคะ เลือกในสิ่งที่จำเป็นนะ อย่าตามกระแส อย่าอินเทรนด์นะ อะไรที่จำเป็นค่อยซื้อ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อ แล้วเงินของคุณจะดี นะคะ เนี่ยใบต่อมา Deservingness นะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลไปมากเกินนะคะ การเงินของคุณมันก็จะมีการเข้าออกเหมือนเพื่อนมาเยี่ยมแล้วเพื่อนก็หายไปมามาไปไปแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วการวิตกกังวลจะทำให้การเงินของคุณไม่เข้ามานะคะ เหมือนกับการเป็นพลังลบ ในการบล็อกต่างๆนั่นเองนะ ตรงคุณต้องเชื่อก่อนว่าเงินของคุณมาหาคุณได้เสมอนะคะ เงินของคุณเป็นของคุณและเงินของคุณสามารถรักษาไว้ได้ด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ และใบสุดท้ายก็คือ Beautiful Beautiful Natural นะคะ จงค่อยๆลงทุนอย่างช้าๆและงดงาม อดทนและใจเย็นนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่ใจร้อนในการที่จะใช้เงินหาเงินเนาะ อยากให้เงินมาได้ได้ง่ายๆมาไวๆ แต่ผลของการเงินของคุณเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการลงทุนในวันนี้นะคะ การเริ่มต้นตั้งตัวเก็บออมในวันนี้และจงส่งผลในอนาคต ปีต่อๆไปนั่นเองนะคะ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่จะต้องค่อยๆทำอย่างช้าๆ ต้นไม้โตอย่างช้าไม่มีต้นไหนโตไวยกเว้นต้นหญ้านะคะ แล้วหญ้าเป็นอย่างไรหญ้าก็จะไม่เห็นประโยชน์ คนก็จะไม่ค่อยเห็นประโยชน์ของหญ้านะคะ ก็จะ ถูกถอนทิ้ง ถูกเป็นวัชพืชออกไปนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วการเงินของคุณคุณต้องกล้าที่จะค่อยๆอดทน รอคอยและลงทุนนั่นเองนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆกลับมาให้ทุกๆคนได้ฟัง เนาะ แล้วก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งมีสถานการณ์การเงินที่ดีมีสติในการใช้และ ควบคุมความ ต้องการอะไรที่ไม่จำเป็นเอาไว้ให้ดีตัดสินใจให้ถูกต้องนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอให้ประสบความสำเร็จเฮงๆปังๆดังๆรวยๆ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่นะคะผู้ที่เลือกใบที่สองนะว่า สถานการณ์การเงินอีกสามเดือนข้างหน้าของคุณจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเนาะมาดูกัน ใบแรกนะคะเป็นภาพรวมนะก็เป็น Queen of Swords นะคะก็บอกได้เลยว่าอีกสามเดือนเนี่ยการเงินของคุณก็จะเหนื่อยหนักหน่อยนะคะไม่ลงทุนลงแรงก็จะไม่ได้มานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องใช้กำลังใจหลายๆอย่างในการที่จะลงมือทำนั่นเองนะต้องเหนื่อยหนักนะคะมีปัญหาให้ต้องไปจัดการแก้ไขลงมือทำคิดวิเคราะห์และวางแผน นะมีภาระค่าใช้จ่ายรอคุณอยู่เยอะมากๆนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนที่หนึ่ง สถานการณ์การเงินของคุณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอีกสามเดือนข้างหน้าในเดือนที่หนึ่ง สถานการณ์การเงินในเดือนที่หนึ่งของผู้ที่เลือกใบที่สองจะเป็นอย่างไรไหนขอดูซิ ใบแรกนะคะ Hermit นะเป็น The Hermit นะคะการเงินของคุณก็จะ บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ ต้องใช้อย่างระมัดระวังรอบคอบนะคะเป็นไพ่ฤาษีก็คือต้องประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็ใช้อย่างพอมีพอกินและพอเพียงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการเงินของคุณก็จะหามาได้จากการที่ใช้องค์ความรู้ความสามารถของคุณนี่แหละไป เสาะแสวงหาออกมาเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำปรึกษาแบบนี้นะคะการเงินก็ค่อนข้างที่จะใช้น้อยใช้ได้น้อย นะ ทำไมถึงใช้ได้น้อยไหนดูซิ อ่ะจริงด้วยนะคะเก้าไม้เท้านะคะภาระค่าใช้จ่ายเยอะที่รอคอยคุณอยู่นะไม่ว่าจะเป็น ของพ่อแม่ของพี่น้องแบบนี้นะ ของคุณมีแค่ส่วนเดียวนะคะลำพังหลายๆอย่างคุณต้องมีเรื่องอะไรที่จะต้องลงมือไปจัดการรับผิดชอบอยู่นั่นเองนะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องจัดการให้ดีจัดสรรให้ดีนะคะอะไรที่ไม่ไหวอะไรที่ไม่ได้จริงๆก็ต้องกล้าที่จะปฏิเสธนะผู้ที่เลือกใบที่สองนะคะเพราะว่าการเงินของคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยจริงๆนะ มีน้อยใช้น้อยเลยอะค่ะถ้าคุณประหยัดได้จะเป็นอย่างไรอะดูว่าถ้าไพ่จะแนะนำอะไรให้ผู้ที่เลือกใบที่สองนะในวัน ในของเดือนที่หนึ่งนะคะคำแนะนำของไพ่คือให้คุณทำอย่างไร The Magician นะคะ The Magician นะคือคุณต้องเอาความสามารถทุกอย่างของคุณมางัดออกมาใช้นะทุกช่องทางที่มีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ทางเพจ Facebook การเข้าหาผู้คนทุกอย่างใช้เครื่องมือที่มีทุกอย่างให้หมดนะคะแล้วการเงินของคุณถึงจะขับเข้ามาดีขึ้นนั่นเองนะในเดือนที่หนึ่งนะคะจากอีกสามเดือนข้างหน้าต่อมานะคะในเดือนที่สองของผู้ที่เลือกใบที่ สองนี้นะคะการเงินของคุณสถานการณ์จะเป็นยังไงไหนดูสิ ว้าว เห็นไหมพอเดือนที่หนึ่งคุณขยันนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญนะ เป็นระดับเศรษฐีเศรษฐินีเลยนะคะ เงินทองคุณจะไหลมาเทมา คุณจะสามารถใช้เงินได้สบายตัวมากขึ้นนะ คล่องตัวมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้คุณนะคะ ลงทุนลงแรงให้เต็มที่ในเดือนที่หนึ่งนะ และดูซิว่าไพ่จะเตือนหรือให้คำแนะนำคุณว่าอย่างไรในเดือนที่สองสำหรับผู้ที่เลือกใบที่สอง The Emperor นะคะ ระวังความหน้าใหญ่ใจโตของคุณ การลงทุนอะไรที่มากเกินตัว เนาะ จะทำให้คุณต้องมานั่งคิดเครียดทีหลังได้นะคะ ภาพลักษณ์หน้าตาต่างๆนะ ของผู้ที่เลือกใบที่สองคุณจะไม่ยอมให้คุณเสียตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีในเรื่องตรงนี้นะคะ ผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อหรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่านะ ในเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลก็ได้เช่นกัน ระวังค่าภาษี ได้เหมือนกัน เนาะ การลงทุนต่างชาติต่างภาษา ก็ขอให้พัฒนาให้ดีนะคะ แล้วการเงินของคุณจะดีมากขึ้นนะ แล้วในเดือนที่สามล่ะ ของผู้ที่เลือกใบที่สองเป็นอย่างไรการเงิน ยังเป็นไพ่ Knight of Swords นะคะ ก็ยังเหนื่อยหนักอยู่นะ ผู้ที่เลือกใบที่สอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เงินของคุณมาไม่ง่ายนะคะ เหนื่อยนะ เหนื่อยหนัก เหนื่อยต้องหา ต้องบุกตะลุยฟัน ทำรีบๆเร็วๆ ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วลุยเลยนะคะ อย่าชักช้า อย่ารอนาน เพราะเดี๋ยวคุณจะพลาดโอกาส อะไรไปนะ ต่อมาเดี๋ยวดูซิว่าแล้วไพ่จะแนะนำหรือบอกอะไรคุณ ผู้ที่เลือกใบที่สองในเดือนที่สาม The Moon มานะคะ ความระวังการถูกหลอกนะ ระวังการที่ไม่ได้รู้ลึกรู้จริงนะคะ และจะทำให้คุณขาดทุนในสิ่งที่คุณทำลงไป นะ คนที่เข้ามาหลอกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ดีจริงๆแบบนี้ นะ คนที่คุณจะเข้าไปยุ่งด้วย ไปทำกิจการด้วยอะไรด้วย เนี่ยเห็นไหมให้ระวังชาวต่างชาตินะคะ ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ทั้งหลายเขาจะมาหลอกคุณหรือเปล่า ในเดือนที่สามเลยทำให้การเงินของคุณไม่ดี นั่นเองนะ ผู้ที่เลือกใบที่สอง เพราะฉะนั้นแล้ว การใช้สื่อเครื่องไม้เครื่องมือหรือจะลงทุนอะไรก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Angel of Abundance นะคะ นางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่สอง ในอีกสามเดือนบ้างนะคะ ใบแรกนะคะเป็น attaching no cheating นะคะ คืออย่าโกหก ตัวเองนะคะ ในหนี้สินหรือภาระต่างๆที่คุณต้องการหรือเรื่องการเงินที่คุณต้องการอยากได้อยากมีนั่นเองนะ มองบนพื้นฐานความเป็นจริงแล้วสร้างแรงดึงดูดขึ้นมานะคะ กล้าที่จะ วาดภาพจินตนาการของตัวคุณ นะว่าคุณอยากได้เงินแบบไหนอย่างไร แต่ให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง แล้วตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ เนาะใบต่อมาเป็น cooperation interest นะคะ or competition นะคะ ก็คือขอให้เข้าไปทำกิจการร่วมกันกับผู้อื่นด้วยนะคะหุ้นส่วนคู่ค้าคู่คิดกับตัวคุณนั่นเองนะ หรือแม้กระทั่งการลงไปแข่งขัน ประกวดฝีมือของตัวคุณให้ผู้คนได้เห็นได้รับรู้ ก็จะทำให้ตัวคุณมีความสามารถในการที่จะสร้างเงินสร้างรายได้มากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะหยิบออกมาแล้วหลุดออกมาพร้อมกันสองใบอ่ะเป็น block out instruction นะคะ ก็คือขอให้คุณ เรียกว่าอะไร ลบ ลดเลิกหรือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นของคุณก็บล็อกออกไปคะซะหลบหนีออกมาซะไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายนะคะ เนี่ยอย่าให้ความใจดีเกินไปของตัวคุณ มาทำร้ายตัวคุณพอดีไพ่ปลิวออกมาพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ power of pray ด้วยนะคะกล้าที่จะตั้งจิตอธิษฐานและขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพและนับถือก็จะช่วยให้คุณสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้มีกำลังใจที่ดีและมากขึ้นนั่นเองนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังนะ ขอให้ชาวใบที่สองนะคะ ทั้งหลายนะคะ มีความสุขในการทำงานหาเงินและได้รับผลตอบแทนดีๆกลับมาประสบความสำเร็จจากสถานการณ์การเงินในอย่างที่ตั้งใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่สถานการณ์การเงินในอีก สาม เดือนข้างหน้าของผู้ที่เลือกใบที่สามนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะคะว่าไพ่จะบอกว่าอะไรนะ ใบแรกนะคะเป็น Knight of Wands นะคะก็คือขอโทษค่ะ Nine of Wands นะก็คือเก้าไม้เท้านั่นเองเท่ากับว่าคุณน่ะการเงินในอีก สาม เดือนข้างหน้าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเลยนะคะ มีภาระค่าใช้จ่ายที่รออยู่ให้คุณไปเคลียร์อีกเยอะมากๆนะคะ จริงๆแล้วบางอย่างตรงนี้มันไม่ได้เป็นของตัวคุณเองหรอก เป็นของพ่อเอาเรื่องมาให้บ้าง พี่เอาเรื่องมาให้บ้าง คนนั้นมาขอยืมเงินบ้าง คนนี้มารบกวนคุณบ้างนะ แล้วคุณก็มีความใจดีที่ให้เขายืมออกไป ทั้งๆที่จริงๆคุณก็ไม่ได้มีภาระค่าใช้จ่ายอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ นอกจากเป็นค่าบ้านค่ารถแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเองนั่นเองนะ มีแค่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นคุณก็พออยู่ตัวได้อยู่แล้วนะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้วสถานการณ์การเงินในเดือนแรกของคุณจะเป็นอย่างไรเนาะมาดูกันไหนดูซิไพ่จะบอกว่าอะไร ใบแรก สามไม้เท้านะคะ คุณกำลังจะมีความก้าวหน้าในเรื่องการเงิน นะ การงานที่ เติบโตมากขึ้นนะคะ การเงินของคุณที่กำลังรออยู่ คุณจะได้รับข่าวที่คุณต้องการและมองว่าเป็นข่าวดีด้วยนะคะ คุณอาจจะมีการเลิกออฟออกจากงานเนี่ย แล้วทำให้คุณต้องไปเริ่มลงทุนลงแรงก้าว ข้ามผลักมาไปซื้อสินค้าใหม่ไปลงทุนเรื่องราวต่างๆใหม่ เนาะ และต่อมานะคะ เป็นใบที่สองมาดูซิคำแนะนำของไพ่คืออะไรนะคะแปดถ้วย นะแปดถ้วย Eight of Cups นะคะ ก็เดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่ซะ นะ อะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรเนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ได้ทำให้คุณ มีชีวิตที่ แย่มากก็ตามนะคะ แต่มันก็ไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ถึงขั้นกับ ร้ายแรงก็ออกมาซะในจุดที่ไม่ใช่ นั่นเองนะคะ การเงินของคุณถึงจะดีขึ้น กล้าที่จะปฏิเสธหลบหนี เรียกว่าอะไร ไม่ใช่หลบหนีเรียกว่าไม่รับรู้เรื่องราวบางอย่างบ้างก็ดีนะคะ แล้วมันจะไม่เกิดปัญหากับคุณ ในเดือนที่สองของผู้ที่เลือกใบที่สามเป็นอย่างไร ว้าว Four of Wands นะคะ ก็คือการเงินของคุณจะมีความมั่นคงมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น อะไรที่คุณกำลัง ลงมือลงทุนลงแรงทำไปนะคะ กำลังจะประสบความสำเร็จและออกผลในเดือนที่สองนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุ้มค่ากับความพยายามของตัวคุณนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นแล้วทำไปเถอะค่ะ ทำแล้วดีก็ทำไป นะ ก็จะทำให้คุณมี การใช้เงินที่ดีและมั่นคงมากขึ้น เติบโตมากขึ้นนั่นเอง อ่ะ และไพ่อยากจะแนะนำหรือบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่สามในเดือนที่ สองบ้าง อ่ะ จงอดทนและขยันมั่นคงนะคะ ฝึกฝนทักษะที่คุณกำลังทำอยู่เนี้ยให้ชำนิชำนาญนะคะ ทำแบบช่วงโอกาสที่กอบโกยได้ คุณก็ควรที่จะกอบโกยให้เยอะๆอ่ะ ผู้ที่เลือกใบที่สองนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะ รวยและมีความสุข มีความมั่นคงทางการเงินได้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่า แล้วถ้าเกิดคุณทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดสถานการณ์การเงินในเดือนที่สองของผู้ที่เลือกใบที่สามจะเป็นอย่างไร ก็หกไม้เท้านะคะ ก็คือได้นะ แต่ช้า บอกได้เลยว่าได้นะ แต่ช้า เพราะฉะนั้นแล้วคุณอยากได้เงินไวๆ ก็ลงมือมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ช้าหน่อยขี้เกียจนิดนึงนะ ก็ ทำแบบทำทำหยุดๆก็ได้ ไม่ต้องขยันถึงหามรุ่งหามค่ำมากขนาดนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใบที่สามในสถานการณ์การเงินของคุณ นะคะ ของผู้ที่เลือกใบที่สามเดือนที่สามเนี่ยจะเป็นอย่างไร โอ้ มาอยู่ที่เดือนนี้มาหนักที่เดือนนี้นี่เองนะคะ King of Swords นะ ก็คือมีหลายๆอย่างที่คุณจะต้องแบบลงไปลงมือจัดการตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง เรียกได้ว่า ถ้าไม่ทำเองอ่ะมันจะไม่จบและไม่สำเร็จเงินของคุณก็จะไม่ได้มานะ ไม่เหนื่อยไม่ได้นั่นเองนะ ทุกๆอย่างคุณต้องเด็ดขาดและตัดสินใจในเดือนนี้ เหนื่อยเท่าไหร่ก็ได้เงินเท่านั้นนะคะ เพราะความที่เป็น King of Swords ถ้าไม่เหนื่อยไพ่ตระกูลดาบยังไงก็ต้องเหนื่อยนะคะ เหนื่อยจนบางทีคุณเจ็บป่วยและลากเลือดนะ ในภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างนี้นะคะ ที่ทำให้คุณต้องมาดิ้นรนต่อสู้นะ เดือนที่สามก็จะต้องเหนื่อยอะแล้วไพ่จะแนะนำหรือบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่สามบ้างอะสามดาบนะคะ ความหงุดหงิดใจไม่เป็นไปอย่างใจน้องการเงินของคุณก็ในเดือนนี้ก็บอกได้ว่าคุณเหนื่อยหนักอย่างไรก็ยังรู้สึกว่าคุณไม่พอใจสักทีนะคะ มีเรื่องราวมาจุกจิกกวนใจให้ต้องเสียเงินออกไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่เลือกใบที่สามขอให้ระมัดระวังการใช้เงินของคุณให้ดีนะคะ แล้วก็เก็บหอมรอมริบทรัพย์สินอะไรที่ไม่ใช้อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไปเสียนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณทำได้นะคะ สถานการณ์การเงินในเดือนที่สามของคุณจะเป็นอย่างไร Queen of Cup นะคะ ก็จะได้มีความสุขใจอย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไปนะคะ อย่าก่อหนี้เพิ่มนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าผู้ที่เลือกใบที่สามนางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ Angel of Abundance เนี่ย ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่สามบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคำแนะนำใบแรกนะคะ Clearing Debt นะ ใบแรก Clearing Debt นะคะเขาขอให้เคลียร์หนี้ทุกอย่างที่คุณมีออกไปให้หมดนะคะ การเงินของคุณถึงจะยั่งยืนนะ เป็นไปได้ก็เอาหนี้หลาย ๆ อย่างที่เป็นเบี้ยหัวแตกนะคะ มารวมกันให้อยู่ในที่เดียวนะ เจ้าเดียวแล้วขอติดต่อเจรจาประนอมหนี้นะคะ ค่อย ๆ ปลดล็อกไปทีละนิดละหน่อย ก้อนเล็กไปก้อนใหญ่นะ แล้วคุณจะรู้สึกภูมิใจว่าคุณจะได้เป็นไทได้ไวขึ้นนะคะ ใบต่อมาคือ declutter เห็นไหมค่อนข้างที่จะตรงกันก็คืออะไรที่ไม่จำเป็นนะกับไพ่สามดาบเนี่ย อะไรที่ไม่ใช้นะคะ ก็ตัดใจขายทิ้งบริจาคให้คนที่เขาจำเป็นต้องการใช้จะดีกว่า เพื่อที่คุณจะได้มีพื้นที่ในการให้เงินของคุณเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ และใบสุดท้าย obstacle นะคะ and block are lift นะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่ไม่ใช่ก็บล็อกเขาทิ้งไป คนที่จะมาเป็นภาระให้คุณนะและอย่างที่ไม่ใช่ของคุณคุณก็ตัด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 ทิ้งให้ไปให้หมดนะคะ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปรับผิดชอบแทนเขา ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธเนาะยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกใบที่สามประสบความสำเร็จในการทำงานหาเงินสถานการณ์การเงินที่ดีขึ้น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในฐานะการเงินและหมดหนี้หมดสินได้อย่างเร็ววัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ